สวัสดีค่ะ Book Telling วันนี้นะคะ จะเล่าเรื่องถ้าเหนื่อยล้าก็แค่ขยับค่ะ เป็นหนังสือจากนายแพทย์โคบายาชิ ฮิโรยุกิ ถ้าพูดถึงความเหนื่อยล้าในภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่าทาเรคาดะยูโอเกะก็คือถ้าเราเหนื่อยล้าเราก็แค่ขยับกายค่ะ ช่วงนี้มีใครรู้สึกเหนื่อยล้าไหมคะ การรู้สึกเหนื่อยล้าไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะคะ เพราะว่าร่างกายเราอะถูกสะสมความเหนื่อยล้าได้มาจากระบบเลือดค่ะ มีงานวิจัยนะคะได้บอกเกี่ยวกับร่างกายและการไหลเวียนเลือดของเซลล์ในร่างกายค่ะ บอกว่าเซลล์ประมาณ สามสิบเจ็ด ล้านล้านเซลล์เนี่ยมีการไหลเวียนเลือดไปบริเวณเซลล์และอวัยวะถึงจะทำงานได้ดีขึ้นนะคะ เมื่อมีการไหลเวียนเลือดอะผ่านไปยังตับผ่านไปยังอวัยวะที่เกิดในเรื่องของการลำเลียงอาหารหรืออย่างลำไส้อย่างเงี้ยค่ะ การทำงานของเลือดที่ไปเลี้ยงระบบอวัยวะต่างๆเหล่านี้ก็จะทำงานได้ดีขึ้น มีการนำออกซิเจนไปแลกเปลี่ยนเพื่อให้เกิดการไหลเวียนเลือดที่ทั่วบริเวณเซลล์ในร่างกายของเราได้มากขึ้นค่ะ ซึ่งเซลล์ในร่างกายของเราไม่ได้น้อยเลยใช่ไหมคะ ประมาณ สามสิบเจ็ด ล้านล้านเซลล์เลยทีเดียวในร่างกายของเราอะค่ะ มีโครงสร้างที่ชัดเจนแล้วก็ทำงานได้ลงตัวมากเลยค่ะ เพราะว่าการทำงานพวกนี้ค่ะ อาศัยการประสานสัมพันธ์ของสมองร่วมด้วยค่ะ เซลล์ประสาทอย่างเช่นระบบประสาทซิมพาเทติกก็มีคันเร่งรถยนต์ที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดเพื่อให้ร่างกายของเราอะค่ะ บีบการไหลเวียนเลือดไปสู่ร่างกาย แล้วก็ทำให้เกิดการตื่นตัวอารมณ์ดีขึ้นในระหว่างที่มีการไหลเวียนเลือดที่มากขึ้นด้วย และส่วนของพาราซิมพาเทติกทำงานยังไงเหรอคะ ก็ทำงานเหมือนเบรกรถยนต์เลยค่ะ มีคันเร่งก็ต้องมีเบรกใช่ไหมคะ การที่เบรกรถยนต์เนี่ยมันก็เพื่อที่จะหยุดหรือว่าชะลอการไหลเวียนเลือดนั่นเอง ให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลายและเราก็จะอารมณ์ดีมากขึ้นในระหว่างที่จิตใจเรานิ่งสงบค่ะ ทีนี้ปกติแล้วอะค่ะ ในตอนเช้าๆอะค่ะ การทำงานของระบบประสาทซิมพาเทติกเนี่ยก็จะทำงานมากกว่า เพราะว่ากิจกรรมอะค่ะจะเป็นกิจกรรมที่กระฉับกระเฉง แล้วก็มีการตื่นตัวมากกว่า ส่วนพาราซิมเนี่ยมันก็จะทำงานในช่วงเวลากลางคืนค่ะ ตอนที่เราหลับ เพราะฉะนั้นก่อนจะนอนเราจะมีความเหนื่อยล้ามากกว่าปกติเนาะ เพราะว่าระบบประสาทที่มันทำงานมากขึ้นด้วยในระหว่างวันระหว่างที่ช่วงพักอะค่ะ ถ้าเราใช้ระบบประสาทพาราซิมน้อย มันก็จะส่งผลต่อช่วงตื่นนอนด้วยอะค่ะ ก็เลยทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้ามากขึ้นในระหว่างที่เราตื่นเช้าตู่ขึ้นมาล่ะค่ะ ถ้าบางคนทำงานระบบประสาทที่ผิดเพี้ยนไป วิธีการที่จะลดความเหนื่อยล้าได้นะคะ ในหนังสือเล่มนี้พูดไว้ดีมากเลยค่ะ อ่า อันดับแรกก็คือเทคนิคการปรับเปลี่ยนอารมณ์ค่ะ โช่วงไหนที่ยุ่งยุ่งงานมากๆเนี่ยเราก็จะปรับเปลี่ยนอารมณ์แบบ shift lane มากเลยเนาะเออสวิตช์เลนเยอะทีนี้การที่เราปรับเปลี่ยนอารมณ์เร็วๆอะค่ะมันจะทำให้เรารู้สึกดีได้ค่าประเดี๋ยวประดาวแต่จริงๆแล้วอะเราควรสร้างความรู้สึกดีใจตลอดเวลาให้ได้ตลอดทั้งวันค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรารู้สึกว่าเราเริ่มหงุดหงิดแล้วอะค่ะเราทำอารมณ์ให้ชิลให้ได้มากที่สุดแล้วก็รักษาพลังงานอารมณ์ของเราให้ได้มากที่สุดเพื่อลดการใช้พลังงานที่เกินความจำเป็นค่ะอ่ามันมีผลดีกับระบบไหลเวียนเลือดด้วยนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกบ่อยๆเนาะอ่าฝึกถอนหายใจดังๆค่ะอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคหนึ่งเพื่อลดในเรื่องของความเครียดได้เหมือนกันค่ะช่วงไหนที่หัวหน้างานมาแล้วอ่าเริ่มหงุดหงิดใส่เราแล้วเราถอนหายใจแป๊บนึงก่อนก็ได้ค่ะแล้วเราค่อยไปไฟต่อนะเขาบอกว่าการดื่มน้ำสักอึกนึงอ่ะจะช่วยให้ความรู้สึกโมโหของเราอ่ะลดลงนะคะควรหาขวดน้ำไว้นิดนึงนะคะในระหว่างที่เรามีอารมณ์ขึ้นนะคะเพื่อลดในเรื่องของการใช้ซิมพาเทติกค่ะก่อนจะนอนอ่ะเราก็จะมีเทคนิคเล็กๆนะคะในหนังสือเล่มนี้บอกไว้ว่าการดื่มน้ำหลังจากที่ตื่นนอนตอนเช้าและการกินอาหารที่มีกากใยจะช่วยปรับปรุงสภาพภายในลำไส้ค่ะสภาพภายในลำไส้มีผลทำให้เราอะค่ะมีเรื่องของการใช้ระบบประสาทพาราซิมด้วยนะเพราะว่าหลังจากที่เราตื่นนอนตอนเช้าแล้วเราดื่มน้ำหนึ่งแก้วทันทีอะประเด็นก็คือมันจะช่วยในเรื่องของการที่น้ำลึกเข้าไปในลำไส้ค่ะการที่ของเหลวเข้าไปอยู่ในลำไส้ที่ลึกมากพอควรนะคะมันจะเกิดผลต่อกระเพาะอาหารหรือว่าปฏิกิริยาที่เรียกว่า gastrocolic reflex ค่ะตัวนี้เป็นการกระตุ้นการทำงานของลำไส้นั่นเองถ้าลำไส้ทำงานได้ดีอะค่ะในตอนเช้าระบบประสาทอัตโนมัติก็มีการทำงานอย่างถูกต้องและสมดุลนะการไหลเวียนเลือดก็เลยดีตามไปด้วยเซลล์สามสิบเจ็ดล้านล้านเซลล์ของเรามันก็จะดีตามไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ควรพลาดเรื่องการดื่มน้ำในตอนเช้านะเพราะว่าอวัยวะในร่างกายที่ทำการย่อยอาหารของเรามีความสำคัญอย่างยิ่งนะกับการสร้างเม็ดเลือดใหม่อืมเพราะฉะนั้นการที่เราท้องผูกบ่อยๆหรือว่าการที่เราลำไส้แย่ลงมาจากการดื่มน้ำด้วยนะหรือว่าการที่พักผ่อนไม่เพียงพอด้วยค่ะเพราะฉะนั้นการที่เลือดหนืดข้นมากๆเนี่ยมันก็จะมีผลหลายๆอย่างนะทำให้เราเป็นโรคท้องผูกได้มีงานวิจัยค่ะของมหาลัยจุนเทนโดให้การรักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคท้องผูกมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า คุณอาจจะคิดว่ามีเรื่องปัญหาท้องผูกเนี่ยมากในคนไข้ที่เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วคนไข้ก็เป็นผู้ชายไม่น้อยเลยนะคะโดยเฉพาะคนไข้ที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปมีความเครียดสะสมแล้วก็ทำให้ลำไส้ของเราอะค่ะเกิดการท้องผูกมีการขับถ่ายที่ยากขึ้นด้วยนะคะตัวนี้ค่ะก็มีผลระยะยาวในเรื่องของการที่ระบบลำไส้ของเราเอาของเสียออกมาได้ยากขึ้นมีความในเรื่องของ อุณหภูมิในร่างกายของเราด้วย แล้วก็การหมักหมมของของเสีย ส่วนที่เลวร้ายที่สุดก็คือลำไส้อะเกิดการอุดตัน แล้วก็เร่งระบายของเสียได้ยากขึ้น อ่า พวกนี้ค่ะก็มีการสะสมแบคทีเรียในลำไส้มากขึ้นด้วยเนาะ ก็เป็นแบคทีเรียที่ไม่ดีเยอะขึ้นด้วยค่ะ ถ้ามองมองดีๆนะคะ ตัวเนี้ยคนไข้ส่วนใหญ่อะที่มีภาวะความรุนแรงอะก็จะเกิดจากระบบประสาทพาราซิมค่ะ แล้วก็ตัวพาราซิมเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในช่วงเย็นถึงช่วงเวลากลางคืน ยิ่งมีการหมักหมมของอาหารหรือว่าแบคทีเรียที่ไม่ดี มันก็จะมีผลมากกับตัวลำไส้ของเราอะค่ะ ที่กักเก็บแบคทีเรียหรือว่าการย่อยสลายของแบคทีเรียที่ไม่ถูกต้องไม่สมดุล แล้วก็มีการสูดซึมได้ยากจากการที่ตอนเช้าเรามีของเสียสะสมไว้เยอะเนาะ แล้วก็เกิดการดูดซึมจากอาหารที่เรากินเข้าไปในช่วงเช้าและช่วงกลางวันก็ยากขึ้นด้วย เพราะว่าลำไส้ของเราอะค่ะมีปัญหาอยู่ในเรื่องของระบบสมดุล และการเผาผลาญอาหารหรือว่าการลำเลียงเซลล์นั่นเองนะคะ อ่า บูก็เลยอยากจะมาแนะนำหนังสือดีๆเล่มนี้นะคะ ถ้าคนไหนมีปัญหาความเครียดหรือว่าอยากผ่อนคลาย หรือว่าอยากรู้สึกว่ามันมีแนวทางอื่นไหมที่สามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในระหว่างวันของเราอะค่ะ จากงานหรือว่าจากวิธีการใช้ชีวิตด้วยแพทย์ชาวญี่ปุ่นนะคะ ที่เป็นคนเรียนแล้วก็เขียนออกมาเล่าเรื่องราวได้ดีมากเลยค่ะ